พี่น้องเอ๋ย ใจประสงค์สร้างกลางดงกะว่าทง ใจประสงค์ขี้คร้านกลางบ้านกะว่าดง ใจประสงค์แล้วเมืองแก้วกระดันฮอด ใจประสงค์ยอดแก้วในถ้ำสิค้นหา ใจประสงค์ต่อตั้งกะจังได้มาหาแว ใจประสงค์แน่วแน่กะจังมาพ้อพบกัน พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย
สวัสดีครับคุณผู้ชม กระผมอลงกรณ์ ชนะศรี จากนายฮ้อยพาจวด และกาฬสินธุ์เอโค รายงานสถานการณ์น้ำท่วมนะครับ น้ำชีเอ่อล้นตลิ่ง ขณะนี้ผมยืนอยู่ที่ริมถนนสายขอนแก่นโพนทองในช่วงของบ้านเหล่าอ้อย ตำบลเหล่าอ้อย อำเภอร่องคำ จังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม นี่ครับ สถานการณ์น้ำท่วม ถือว่ารุนแรงพอสมควรนะครับ รุนแรงนะครับ ถึงกับว่านะครับ น้ำชีล้นตลิ่งขึ้นมานี้ทุกปีนะครับผม ทุกปีนะครับ ทุกปีเท่าที่ประสบปัญหามานะครับ ก็กี่ปีแล้ว 3 ปีเท่าที่ผมได้ผ่านมาแถวนี้ ผมก็จะเห็นสถานการณ์น้ำท่วมอย่างนี้ตลอด ซึ่งมันจะแก้ไขไม่ได้เลย ถ้าไม่ได้รับความร่วมมือจากชาวบ้านนะครับ ส่วนมากชาวบ้านเพิ่นก็สิบ่พากันเฮ็ดให้ที่ดินอันสร้างพนังไหมครับผม นะครับ น้ำมาจากแม่น้ำชีมันก็ไหลล้นทะลักขึ้นมาเลยครับ แต่ว่าถ้าเฮานะครับ เสียสละนะครับ คนละเล็กคนละน้อยนี่สร้างพนังนะครับเนาะ นะครับ สร้างพนังกั้นน้ำพุ้นล่ะครับ และถ้าฝั่งสี เพราะว่าฝั่งพุ้นนี่ ฝั่งบ้านสีฐานนี่บ่ท่วมนะครับ เพราะว่ามันมีพนัง แต่ว่าบ้านสีฐาน ตำบลดงลิง อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์นี่บ่ท่วมนะครับ มันมีพนังกั้นนะครับ บาดนี้มันน้ำไปพุ้นบ่ได้ บาดนี้น้ำทางนี้สูงกว่าเก่าเด้นี่ครับ สูงกว่าเก่า เพราะว่ามันบ่สามารถที่กระจายไปฝั่งพุ้น เพราะว่าฝั่งพุ้นเขาเจ้าเฮ็ดพนังเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าฝั่งนี้บ่มีพนัง ก็เลยเห็นบ่ครับ เห็นบ่ครับ น้ำพุ้นสุดลูกหูลูกตานะครับ เบิ่งเอาซะครับ มวลน้ำจากแม่น้ำชีครับ เอ่อล้นมานะครับ นี่ เบิ่งเอาซะ นี่ขนาดน้ำจากอำเภอฆ้องชัยยังมาบ่ฮอด บ่ทันได้ฮอดนี่เด้นี่ นี่บ่ทันได้ฮอดนี่ ถ้ามันฮอดเนี่ยแฮ่งสิหลายกว่าเก่า บาดนี้ตรง บาดนี้ฝั่งพุ้นกับพุ้นล่ะครับ ล้นไปถึงจนฮอดแก้มลิงหนองเลิงเปือยครับ ขึ้นไปฮอดพุ้น ฮอดบ้านพ้นหนอง บ้านโพนงามพุ้นเด้ครับ นี่ครับ บ้านโพนงามขึ้นไปพุ้นเลยครับ แก้มลิงหนองเลิงเปือยก็นะครับ ท่วมไปถึงโน่นเลยครับ ไปถึงฮอดบ้านธนบุรี หรือว่าเขาเรียกว่าบ้านกุดโดน หรือว่าบ้านธนบุรีนะครับ คือบางสถานการณ์ปีนี้นะครับ ท่วมหลายครับ ท่วมหลายนะครับ นี่เบิ่งเอาซะครับพี่น้องครับ นะครับ ข้าวเน่าเบิดแล้วครับ ข้าวงามๆ กำลังสิได้เกี่ยว บ่ได้เกี่ยวแล้วครับ นี่เน่าเบิดแล้ว ท่วมเบิด อยู่นี่ก็ข้าวงามๆ ครับ ท่วมเบิดเลย เอา ผมรายงานทราบให้แค่นี้แหละครับผม ขอบคุณที่ รับชมนะครับจาก ช่องนายฮ้อยพ่อจวดพร้อมกับกาฬสินธุ์เอ็กโคร่วมกันรายงาน จาก ตำบลละอ้อยบ้านละอ้อยตำบลละอ้อยอำเภอร่องคำจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับโชคดีทุกท่านครับผมสวัสดีครับ